ตรวจการบ้านนักเรียนกันค่ะอ่ะนำคำที่กำหนดให้ไปเติมให้ในช่องว่างนะคะ ข้อแรกดูซิว่าเด็กจะตอบว่าอะไร ฉันต้มหินให้ยายที่ป่วยกิน จริงอะจริงอะผิดค่ะ ต้มอะไรคะ คนป่วยกินอะไร ยา ต้มยาให้ยายที่ป่วยกินนะคะ แม่ผัดอะไรคะ แม่ผัดกระดูกของคุณยายให้พ่อกินเฮ้ยยายสิ้นแล้ว ผิดนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ ข้อนี้ผัดอะไรคะ ผัดผัดผัดผักค่ะ ผักของคุณยายค่ะ แม่ผัดผักของคุณยายให้พ่อกินนะคะ ต่อไปพ่อเด็ดพริกมาใส่อะไรคะ มาใส่รูคุณยายเว้ย มันก็จะแสบสิ มันก็เผ็ดนะดิ <laughs> ไม่ใช่มาใส่อะไร มาใส่จานนะคะ มามาใส่จานคุณยายค่ะ เด็ดมาใส่จาน ไม่ใช่รูต่อไป เนื้อสุนัขเป็นของโปรดคุณแม่ เหรอ ไม่ใช่ ต้องเป็นเนื้ออะไรนี่ อยู่นี่ เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูเป็นของโปรดคุณแม่นะคะ อืม ข้อสุดท้ายค่ะ ย่ากำลังดึงขนออกจากกางเกง ขนอะไรไม่เขียนมาเลยล่ะ ดึงอะไร นี่ ดึงได้ นะ ดึงได้ออกจากกางเกง มันไม่เขียนขน